สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องจะมาบอกแกเอ้ย ไอ้ยังปลื้มไอ้ยังดีใจเลยแกเอ้ย คำมา ได้ข่าวดีข่าวดีอะไรเดี๋ยวมาฟังกันจ้ะ คือฉันบ่นกับสามีเนาะ ว่า ตอนสมัยเด็กน้อยเนาะ ฉันอยากได้รถสปอร์ตอยากได้รถในฝันมาก อยากได้แกเอ้ย ที่เห็นเขา มีก็อยากเขาไปไกลๆไปดูไกลๆแกเอ้ยแต่ว่าความที่ว่าเองเป็นเด็กน้อยอยากจนสกปรกเหม็นตัวเนาะก็ได้แต่แค่ว่าไปแอบดูแอบมองแกเอ้ย อยากไปดูไกลๆแต่กลัวเขารังเกียจเนาะ เรื่องของเรื่องเด้อจ้ะ ฉันอะฝันอยากได้รถสปอร์ตอยากได้รถหรูอยากได้รถเก๋งอยากนั่งรถเก๋งอยากเห็นรถสปอร์ตในหนังน่ะฉันอยากได้แกเอ้ย ใครเคยเห็นเรื่องไหมไอ้ที่ว่ารถเก๋งรถเต๋าอะรถเก๋ารถเต๋าอย่างงี้น่ะ เขา ขับผ่านหน้าบ้านเนาะเองก็ได้แต่มองเนาะคนข้างบ้านเขามีรถเก๋งได้เองก็แค่ไปแอบมองแอบดูแกเอ้ยอยากไปไกลๆแต่ว่ากลัวเขารังเกียจแกเอ้ย ฉันก็เล่าให้สามีฟังเนาะฉันอยากได้เนาะรถในฝันฉันเนาะ อยากคืนแกเอ้ย ความฝันอยากได้จริงๆ ที่นี่วันนี้ค่ำมากแกเอ้ย สามีฉันอะ มาเซอร์ไพรส์ฉันเด้ ซื้อให้ฉันคันนึง โอ้ยฉันน้ำตาร่วงเลยฉันน้ำตาไหลฉันกอดเนาะโอ้ยกอดสามีแบบขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเธอซื้อให้ฉันเธอทำเพื่อฉันทั้งชีวิตเธอทำเพื่อฉันจริงๆจ้า นี่แหละ ได้ผัวมหาเศรษฐี รวยที่สุดในอาณาจักรที่นี่เลยแหละแกเอ้ย เป็นผู้หญิงเป็นเด็กน้อยตัวดำๆโตมาเป็นสาวได้ผัวฝรั่ง ก็ได้ฝรั่งเศรษฐีแกเอ้ย ไปดูรถสปอร์ตฉันเลยแกเอ้ยฉันน่ะไอ้ยังปลื้มไอ้ยังดีใจเลยแกเอ้ย คลิปนี่ใครไม่ดูนี่พลาดแน่ๆเลยแกเอ้ยฉันเป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่โชคดีที่สุด ไปดูกันเลยจ้ะอย่างนี้แหละ ได้ผัวรวยแกเอ้ยเป็นมหาเศรษฐีได้ ไปดูกันเลย ไปดูกันจ้ะ ไปดูรถสปอร์ตโปเช่เลยนะคะโปเช่เลยนะคะ ไปดูกันเลย มาจ้า มาจ้า รถสปอร์ตอย่างเท่ มาดูกันเลย ใครไม่ดูคลิปนี้พลาดแน่ๆว่า ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่โชคดีที่สุดนะคะ โอ้โหรถนี้ไม่ล้างเลยอ่ะ ไม่ใช่รถในฝัน ว้าว โคตรโชคดีเลยอ่ะ ไอ้อย่างเท่ ดูที่นั่งไอ้อย่าง สุดยอด ดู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 ล้อ โอ้โหไอ้อย่างล้อแม็กสุดยอดเลย ดูดู โอ้ย กิ้งกิ้งกิ้งดังดังดีด้วย โอ้ยสุดยอดสุดยอดมีไฟด้วยแกเอ้ย โชคดีโชคดีมากเลย ดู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  ปัตตะ กาเนาะกาเนาะกาซื้อให้เนาะ สุดยอดสุดยอด เอาพร้อมลุยค่ะ พร้อมลุย เท่สุดๆป๊าดมีอันนี้ดาแกเอ้ย บ่งบอกให้รู้ว่า ใครอย่าขับแซงฉันเด้อ <laughs> เท่ไหมล่ะ อย่าอิจฉาฉันเลยจ้ะ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตที่ฉันมี อย่าอิจฉาฉันเลย มันเป็นชีวิตครั้งแรกที่มีรถแบบนี้ รถสปอร์ต รถอาเฮด เบลล่า เบลล่าอย่าอิจฉาแม่นะลูก แม่อุตส่าห์ ฝันหวานอยากได้รถแบบนี้มานานแล้ว